สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับเรื่องเล่าย้อนเวลาการละครั้งหนึ่ง เมื่อใครได้ขับรถผ่านไปมาบริเวณหัวถนนเอกชัยดาวคะนอง หรือบริเวณจอมทองในฝั่งธนของกรุงเทพมหานคร โดยเฉพาะเด็กๆรุ่นใหม่น่าจะไม่ทราบหรือมีข้อสงสัยว่าเจ้าสิ่งนั้นเนี่ยมันคืออะไร มีลักษณะเหมือนกับจานดาวเทียมเลย หรือมันคืออะไรนะ ซึ่งสิ่งนั้นเนี่ยก็คือหอเก็บน้ำนั่นเอง ซึ่งมีไว้กักน้ำเอาไว้ใช้ในยามจำเป็น และที่อยู่สูงๆก็คือเพื่ออาศัยแรงโน้มถ่วงของโลก เพื่อส่งแรงดันและจ่ายน้ำไปยังบริเวณบ้านเรือนต่างๆ เพื่อใช้ในการอุปโภคบริโภค เด็กรุ่นใหม่อาจจะไม่เคยเห็น และก็มีข้อสงสัยแน่นอน รวมถึงเจ้าทับทิมลูกสาวของป้าป๋าด้วย เมื่อขับรถผ่านมักจะถามเสมอว่าอันนั้นคืออะไร เราก็ได้อธิบายให้ฟัง ก็เป็นโอกาสที่ดีที่จะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังด้วย ซึ่งหอถังสูงนั้นถือเป็นแท้งสำหรับเก็บน้ำประปาและส่งไปยังให้กับ ชุมชนต่างๆได้ใช้ ซึ่งหอถังสูงนี้ถือเป็นแท้งที่ใช้ส่งน้ำประปาได้สร้างขึ้นเมื่อปี พ.ศ. 2511 หรือ 50 กว่าปีก่อน เจ้าถังยักษ์เก็บน้ำนี้อยู่บริเวณหัวถนนเอกชัยดาวคะนอง ซึ่งมีลักษณะเป็นหอคอยที่เป็นคอนกรีตรูปทรงแปลกตา และยังมีอีกหลายรูปทรงที่เราได้นำมาให้ทุกท่านได้ชมกัน ดังภาพเลย เช่นหอเก็บน้ำประปาแม้นศรี ตรงนี้ก็อยู่บริเวณ ของอุตสาหกรรมบางปูก็เป็นแท่งสูงๆขึ้นไป ส่วนอันนี้ก็สวยแปลกตาไม่เคยเห็นเช่นเดียวกัน สีสันสดใสเลยทีเดียว ส่วนอันนี้ก็จะคล้ายๆกับที่บริเวณดาวคะนอง จะเป็นหอเก็บน้ำของการรถไฟบริเวณหัวลำโพง ส่วนอันนี้นะครับก็จะคล้ายๆกับดอกเห็ดเลยเพื่อนๆเห็นไหม แปลกตามากเลยทีเดียว ส่วนอันนี้น่าจะเคยเห็นอยู่ในปัจจุบันก็เป็นหอเก็บน้ำที่เก่าแก่บริเวณสถานตากอากาศบางปู อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ เริ่มจะมีวิวัฒนาการมี เสริมเหล็กขึ้นมาเพื่อความแข็งแรง ส่วนรูปนี้ยิ่งแปลกตาใหญ่เลย เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยม เป็นของสถานคุ้มครองพัฒนาคนของพิการพระประแดง อันนี้ก็เก่าแก่อยู่บริเวณพระประแดงเช่นเดียวกัน ก็นำมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะ อันนี้เช่นเดียวกันครับ ก็เป็นลักษณะคล้ายกับหอนาฬิกานะครับ ข้างบนก็ใช้เก็บน้ำของบริเวณวัดบวรนิเวศ และนี่นะครับก็จะเป็นเรื่องที่อยากจะมาเล่าให้เด็กๆรุ่นใหม่ได้รู้จักกันนะครับ ว่าเมื่อเราขับรถผ่าน เราจะได้ทราบว่าสิ่งนี้คืออะไร และจากการที่ได้หาข้อมูลมา ก็มีคนเล่าว่าด้านล่างของหอประปานี้ เป็นบ้านพักของพนักงานกทม ซึ่งมีที่จอดรถ แถมยังมีคนเคยขึ้นไปข้างบนด้วยนะ แต่ก็ไม่ทราบว่าข้อเท็จจริงจะเป็นเพียงใดนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คแห่งหนึ่งทีเดียวที่เก่าแก่ของชาวฝั่งธนหรือบริเวณดาวคะนอง ที่นำมาเล่าให้ทุกคนรวมถึงเด็กๆรุ่นใหม่ได้ทราบกัน และถ้ามีเรื่องราวในอดีต หรือเรื่องที่ผ่านมาที่อยากจะมาเล่าให้เด็กๆฟังนะครับ หรือเพื่อนๆก็รอติดตามนะครับในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องทับtimstyle และเป็นกำลังใจให้ป้าปาด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ